เย็น
นี่มันจะมีอย่างนี้
สวัสดีค่ะวันนี้ WynnInside อยู่ที่ Wow Park ค่ะ นั่งหลังดีกว่า
พี่บินต้องเอามือแช่ไว้ก่อน
มือแช่ติดนะ
เมื่อไหร่ก็ตามเอาลิ้นแตะแค่หนึ่งวิสภาพนี้เลยไปหาคุณหมอเดี๋ยวนี้เลย
โห
กลัวปะ
กลัว
กลัวอะไร
มาเลยมาครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคยืดแขนตรงครับผม ของใสๆแบบนี้เลย 1 2 3เก่งมาก
เย็นนะ
เย็น มือใหม่ครับจะทำไงต้องให้เขาทำให้
พร้อมหรือยัง Are you ready?
พร้อม
One, two, and
โอ้
And yes, that's how we end our show today. Thank you. ขอบคุณค่ะ
ตบมือ
โอ้ โชว์ดีจัง
โชว์ดีไหมชอบไหม ชอบไหมพี่
ชอบมาก
นี่สมาชิกเรามาแล้ว ด้านนี้ก่อนเลยค่ะซึ่งเครื่องนี้เรียกว่า Bed of Nail หรือเตียงตะปูนี่นั่งหย่อนก้นลงไป โอเค
บินนั่งอะไร
ไม่เจ็บ
เจ็บไหมเจ็บไหมคะ เครื่องนี้เนี่ย ขอบคุณครับ ส่วนเครื่องนี้เรียกว่า Tube Transfer System หรือการขนส่งด้วยแรงลมนั่นเองค่ะ ลองดูไหม
น่าจะของ
ไปแล้ว
เล่นอีกดีกว่า
1 2 3อุ้ย ซึ่งเราจะมาดูความไหวพริบทางด้าน Spider Sense ค่ะ ดูซิว่าเราสามารถรับโฟมสีชมพูและสีเหลืองได้หรือเปล่า
บินได้สูงอันแน่
เราลองทดสอบน้องดูก่อนไหม คนเดียวเลยเหรอ คนเดียวหนูต้องดูทั้งสองฝั่งเลยนะ
เอาเลย
ลองเลย ลองดู ดูไว้ เขาจะ random เขาจะ random
อุ้ยงง
สาม มือสองอันสุดท้าย สี่ แล้วก็ ห้าโอเค
กี่คะแนน
ห้า
5 คะแนน
ส่วนด้านนี้เรามาปั่นผ้ากัน ให้เราเนี่ยเข้าไปวิ่งด้านใน10 วินาที แล้วดูซิว่าเราสามารถปั่นผ้าได้ระดับไหนเราจับตรงนี้ให้แน่นๆก้าวเท้าสูงๆแบบนี้ แล้วก็วิ่งได้เลย วิ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆช่วยไหม
คนเดียวเลยครับ
โอเค
เหนื่อย
ใช่อุ้ย
อุ้ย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 แม็กสวยดีอ่ะ
เวทนะไหมคะ มาแล้วสมาชิกเรามาแล้ว เด็กๆคะ ในจอสีขาวเนี้ยมีภาพเราอยู่นะ เราลองสวมแว่นตาดูไหม เห็นเป็นเงาๆใช่ไหม
มันชัดมากอ่ะ
เออชัดเลย
เอาแว่นไว้หน้ากล้องก็ได้นะคะ
อ๋อเอาแว่นไว้หน้ากล้อง
เอาแว่นไว้หน้ากล้องก็คือเลนส์คืออะไรช่วยในการกรองแสงในการแสงนั่นเอง
ตัวขาดเลย
มาเรามาเปลี่ยนกัน เปลี่ยนให้น้อง
หน้ามันก็จะใหญ่
อันนี้หลายเหลี่ยม
เขาจะชูดบาสยากมากเลย ลองดูนะ โอ้อันนี้หัวพี่ลูก อุ้ยยัง อุ้ย
เกือบลงแล้ว
อุ้ยเจอของแฝดอ่ะ
ไป
ตรงนี้ได้เลยค่ะ ก่อนน้องได้เลยนะ
อุ้ยมีขนด้วย ให้ในห้องเนี้ยชอบอะไรสุด
ชอบอะไร
ไหนสุด
ไมโครสโคป
โอ้ยใช่เหรอ
มันเห็นของได้ชัด
นี่ค่ะ พี่ไกด์คนนี้เลยค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่ไกด์คนนี้จะรับต่อนะ
ที่ทุกคนเห็นหน้านี้นะครับ ก็คือลูกโลกจำลอง เองบริเวณไหนปลอดภัยมากที่สุด
บริเวณไหนนะ
กรุงเทพ
บริเวณข้างบน น้องๆเนี่ยบอกว่าอยากดูทอร์นาโดกัน
อ้าว
อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูการก็จะเป็นเครื่องจำลองการเกิดของทอร์นาโด เรื่องนี้นะครับก็จะจำลอง ก้อนเมฆจำลองนะ
สัมผัสได้ไหมครับ
สัมผัสได้ครับแต่ขอแค่อย่าจับตรงกลาง
สัมผัสได้ลูกอย่าโดนตรงกลางนะ เดี๋ยวไฟช็อต
นี่ดูดีๆ เยี่ยมมือมาจากไหนลูกนี้
มันก็คือลม
จำลองมาไง
รูปร่างของลมเป็นยังไง ได้โดยเครื่องนี้ก็คือปืนใหญ่อัดลมนะโดยปืนใหญ่อัดลมเนี่ยถ้าผมดึงปืนใหญ่แบบนี้แล้วผมปล่อยไปเนี่ยจะเห็นว่าผนังด้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีลมครับกระแสลมครับปะทะกับตรงกำแพง
อ๋อ
อีกทีได้ปะ
ทีหนึ่งสองที โอ้โห
คือโดยถ้าเรากดตรงนี้ครับเราจะได้ความรู้สึกเดียวกับตอนที่เรากระโดดร่ม
เป็นเสียงเพลง
เพลงร้องอะไร
พี่เป่านะพี่มาเป่า
มันเป็นเพลงไทย
เพลงบรรเลงเหรออ๋อเป็นเพลงไทย เดินไปเลยมันไม่มีอะไรเลยลูกเดินปกติเลย
เนี่ยแค่เนี้ยจบ
โอ้ถ้าอยู่พี่พิมจะเวียนหัวทันทีเหมือนแผ่นดินไหวอะ
งอก งอก งอก
ตัวอะไรอีก
เฮ้ย
นี่ไม่จับที่ลูกตัวนำไฟฟ้านะ
อุ้ย
แต่ว่าถ้าเราเนี่ยวางมันไว้แบบนี้
ไฟช็อตเหรอ
แล้วเรา
สีไหนสีลูกหรือสีเขียว
เรียนมาดึง
ไม่ผิดครับ
อันนี้
อันนี้ใช่เลยแล้วน้องรู้ไหมว่าทำไมเป็นอันนี้
มันช้า
ใช่เพราะว่ามันเราดูจากความหนืดจากความช้านะ
อันนี้หนืดมาก
นั่นเป็นเพราะว่า
ลองยิ้มฟันดิ
นั่นเป็นเพราะนี้เนี่ยเวลามันเจอแสงอัลตราไวโอเลตจะทำให้เสื้อเราขาวได้ และแสงอัลตราไวโอเลต
ยังไม่เต็ม
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวพาทุกคนไปถ่ายรูปกันนะ ทุกคนจะเห็นว่าเวลาที่เรานะครับยืนชิดกับกำแพงเนี่ยตัวเราเนี่ยจะบังกำแพงและเราจะบังแสงนะครับเพราะว่าผนังนี้มันจะดูดซับแสงได้ นอกจากนี้ครับผมมาเปิดแฟลชสักอย่างลงบนกำแพง จะพบว่า มันจะทำให้มันจะแสง
ขอลองหน่อย
นี่
ลวดลายได้ครับ
นี่ไง เวนนี่ฟ้า เท่เขียนอะไร เขียนอะไรครับ
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล ติดใจเครื่องปั๊มจริงๆเว้ยติดใจเครื่องปั๊มขนาดนั้น
ชอบที่สุดแล้ว
ใช่หรือเลน 0.6 ได้นะ
0.5 นายวินเข้าไปตรงกลางไป
เดินได้ดิอ่ะมาที่ถ่ายรูปให้
ถ่ายรูปห้องนี้ครับใช้เลน 0.5 นะครับ
ขอดูหน่อยครับ
นี่บินวันนี้
สนุกมาก
ฟินไหมครับ
มากเป็นอีก
อันนี้คือห้อง infinity
โอ้โห อยากได้ไหมบ้าน แล้วเดินไปไหนกันได้บ้าง
ผลักดันกระจกนะครับดันกระจกทีละบานทีละบานเพื่อหาทางออกครับ
วันนี้ WynnInside เป็นไงบ้างครับ
สนุกมากค่ะ
ชอบอะไรที่สุดครับ
ชอบที่ปั๊มเมื่อกี้ค่ะ
หรอ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะพาไปไหนเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ